สิ่งนี้จะทำให้ชีวิตคุณไม่มีความหมายเลยเพราะคนส่วนใหญ่มันเกิดมาจากหาความหมายให้ชีวิตตัวเอง คุณรู้ป่ะ คุณต้องรู้จักตัวเอง Know yourself จงรู้จักตัวเองนี่มาจากตั้งแต่สมัยกรีกแล้วนะ นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนเกิดมาควรจะมี สรุปจงมีความสุข แล้วเวลาคุณมีความสุขหลาย ๆ อย่างมันตามมา เรื่องเงินตามมา คุณส่งคลื่นพลังความสุขออกไป แล้วคุณเลือกเฉพาะความสุข คุณต้องแคร์ความสุขของตัวเองมากที่สุด แคร์ว่าไอ้สิ่งนี้แม่งกูไม่อยากทำเพราะฉะนั้นกูจะไม่ทำเลือกสิ่งที่มีความสุข แล้วจงเลิกสิ่งตัวเองไม่ชอบ
มันได้จริง ๆ เลยอะคุณอยู่ตรงเนี้ยหน้าเพจอาจารย์ไม่ว่าจะเรียนคอร์สหรือไม่เรียนอะไงก็เปลี่ยนธุรกิจเดิมของครูมันมันมันพังไปเลยนะคะ
อืม อืม อืม
โชคดีมากที่สุดในโลกตัดสินใจลงทุนกับตัวเอง ตัดสินใจลงทุนกับความรู้ตัวเอง อันนี้ครูมาเรียนกับอาจารย์เมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะยังไงออนไลน์แบบว่า ถ้าใครจับตรงนี้ยังไงก็รวยแน่นอน
ผมมองเรื่อง Marketing อ่านขาดหมดเรื่อง Branding อ่านขาดไงว่าคือพอล่าจองน่านน้ำนี้เลยไปเลย
อืม จริง
คือคิดถึงนักจิตวิทยาคิดถึงพอล่าคนเดียว ต้องจองน่านน้ำต้องรู้จัก niche ของตัวเอง บัตรมีตั้งแต่ ห้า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  ไม่เคยมีราคานี้มาก่อนนะครับ ราคาต่ำสุดคือ ห้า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  จนไปถึงแสนนะครับ แล้วแต่ วี ไอ พี หรือ General Seating นะครับ แล้วเรามาเจอกันนะครับ ทุกคนเรียนออนไลน์ได้นะครับ Facebook หรือ ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ แอด แอท บัณฑิต แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที สร้างความรวยจากความสุขคุณมากครับทุกคนเราเจอกันนะครับ วันที่ เจ็ด ธันวาคม ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ